ก็เป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างยากลำบากหน่อยที่พ่อจะกล่าว ในช่วงเวลานี้ พ่อได้เริ่มต้น ภารกิจ ในสังฆมณฑลจันทบุรี เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม ปี 2552 หรือปี 2009 และวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่พ่อสิ้นสุดภารกิจ ของสังฆมณฑลจันทบุรี วันที่ 29 กรกฎาคม 2566 หรือ 2023 ก็รวมเวลา 14 ปีเต็มๆที่พ่อได้อยู่ที่นี่ ก็ความรู้สึกตอนนี้เมื่อมองย้อนกลับไป ตลอดเส้นทางที่อยู่ ในสังฆมณฑล จันทบุรีนี้ สิ่งหนึ่งที่พ่อรู้สึกได้ก็คือ อันนี้เป็นการเดินทางของความเชื่อของมหาสถาน ที่พระได้ประทานให้ ที่บรรดาพี่น้องสงฆ์พี่น้องนักบวชพี่น้องสัตบุรุษ ได้ ร่วมใจกันเพื่อทำให้ภารกิจ งานในสังฆมณฑล ของจันทบุรีนี้ได้ดำเนินไป การอำลาก็รู้สึกจะเป็นสิ่งที่ยาก พ่อก็อยากจะกล่าว จากใจว่า พ่อมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ สังฆมณฑลราชบุรี ถิ่นเกิดพ่ออยู่ในจังหวัดสมุทรสงครามที่อาสนวิหารแม่พระบังเกิดบางนกแขวก และพ่อก็ได้รับการอุ้มชู การสนับสนุนการดูแล ตั้งแต่วัยเด็ก เข้าสู่บ้านเณรเข้าสู่ชีวิตสงฆ์ 30-40 ปี ในสังฆมณฑลราชบุรี เพราะฉะนั้นสังฆมณฑลราชบุรีเป็นเหมือนแม่ ที่ได้ให้ชีวิต กับพ่อ และเมื่อ ได้รับมอบหมายให้มาอยู่ที่สังฆมณฑลจันทบุรี พ่อก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่า เป็นความรู้สึกเดียวกันว่าสังฆมณฑลจันทบุรีก็คือแม่ อีกผู้หนึ่ง ที่ได้ให้ชีวิต กับพ่อตลอด 14 ปีนี้ ถ้าสังฆมณฑลราชบุรีเป็นแม่ที่หนึ่ง สังฆมณฑลจันทบุรีก็คือแม่ที่สอง แม่จริงๆนะไม่ใช่แม่อุปถัมภ์ไม่ใช่แม่เลี้ยงแต่ว่าเป็นแม่จริงๆ เทียบเท่ากับแม่ที่หนึ่ง เวลานี้พ่อจะกลับไปสู่อ้อมอก ของแม่ที่เลี้ยงดู แม่ที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ก็ไม่ลืม แม่ที่สองที่ได้ อุ้มชู ที่พ่อได้มีโอกาส เป็นลูกของสังฆมณฑลจันทบุรีถึง14 ปี ด้วยความสุขด้วยความอบอุ่น ร่วมกับ พี่น้องทั้งหลาย แล้ววันนี้ก็ได้เห็นเป็นประจักษ์ว่า เรา เป็น ลูกแม่เดียวกัน ลูกของแม่พระนิรมนลูกของสังฆมณฑลจันทบุรี ความผูกพันความเป็นแม่ลูกความเป็นพี่น้องกันแยกกันไม่ได้นะ ก็แม้จะกลับไปสู่สังฆมณฑล สู่อ้อมอกแม่ที่หนึ่งสู่อ้อมอกถิ่นเกิด บ้านเกิดเมืองนอน ความผูกพัน ความสัมพันธ์ กับสังฆมณฑลจันทบุรีก็ยังคงมีอยู่ ยังคงระลึกถึง ชีวิต ที่อยู่ที่นี่ ที่เราได้ทำงานร่วมกันที่เราได้ ผ่าน วันเวลา ผ่านเหตุการณ์ต่างๆร่วมกัน งั้นก็ถือโอกาสนี้ได้ขอบคุณ ต่อ พระคุณเจ้า เทียนชัย ต่อพี่น้องสงฆ์ ของสังฆมณฑล พี่น้องสงฆ์ นักบวช Brother Sister พี่น้องสภาภิบาล ที่เราได้ร่วมงานกันในงานอภิบาลของสังฆมณฑล พี่น้องสัตบุรุษ จากทุกวัด ทุกๆคน ที่เป็นสมาชิกของสังฆมณฑล พ่อก็วิงวอนขอต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าต่อพระแม่มารีได้อวยพร นำพระพรให้กับสังฆมณฑลต่อไปสำหรับทุกๆคน ลูกๆของสังฆมณฑลทั้งหลาย และก็เชื่อหวังว่า พระเจ้าก็จะส่งในชุมพบาล ให้กับ พี่น้อง เพื่อที่จะได้นำพาสังฆมณฑล ให้เดินก้าวหน้าต่อไป ก็ขอขอบคุณนะครับและวันนี้ขอขอบคุณเป็นพิเศษต่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีที่ท่านได้สละเวลา ได้ให้เกียรติมา ร่วมงาน ขอบคุณต่อ ทุกท่านองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นของจังหวัดจันทบุรีของ ฝ่ายบ้านเมืองฝ่ายปกครองทั้งหลายนะครับ ของผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกท่านด้วย ขอพระเจ้าอวยพร ทุกท่านอย่างเต็มเปี่ยมครับขอขอบคุณมาก